สวัสดีครับผม NEGIKILEN ครับผมวันนี้ครับผมจะมาสอนทุกคนโหลดเกม Onmyoji Arena นะครับที่ทุกคนได้ถามกันเข้ามาว่าโหลดยังไงนะครับเล่นฟรีไหมเล่นบนเครื่องอะไรนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนโหลดนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเกม Onmyoji Arena นะครับเป็นเกม MOBA นะครับที่เป็นเกมมือถือนั่นเองนะครับโดยเกมนี้นะครับจะเปิดมีหลายเซิร์ฟเลยนะครับทั้งเซิร์ฟ global เซิร์ฟจีนทั้งเซิร์ฟเกาหลีนะครับก็แต่ตัวที่เราจะมาสอนโหลดกันในวันนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟจีนที่สามารถเล่นกับตัวละครที่มาใหม่กับเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นก็คือทันจิโร่แล้วก็เนซึโกะนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการโหลดกันว่าวิธีการโหลดเริ่มต้นยังไงนะครับจนถึงเข้าเกมแล้วก็จะมีวิธีการบางอันอยู่ที่มันโหลดมาแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับแล้วก็มันเข้าเกมไม่ได้ก็เดี๋ยวจะมาบอกกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน Subscribe ไปด้วยกันนะครับแล้วผมขอสัญญาจะพาทุกคนไปให้ถึงหนึ่งล้าน Subscribe นะครับผมแล้วก็แล้วก็ตอนนี้นะครับเปิดสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะครับโดยจะมีสามระดับนั่นก็คือระดับนักล่าอสูรฝึกหัดนะครับระดับหน่วยพิฆาตอสูรแล้วก็ระดับเสาหลักหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับอ่ะวิธีการนะครับก็ง่ายๆนะครับให้ทุกคนเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับในระบบ Android นะครับเอาระบบ Android ก่อนนะครับก็เปิดขึ้นมาครับเข้าไปที่แอป Google Chrome ครับหรือเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับว่าของใครแล้วแต่ใช้อันไหนนะฮะแล้วก็พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาครับว่า tab t a p dot i o นะครับหรือง่ายๆก็คือ Tap Tap นั่นเองนะครับมันจะเป็นแอปที่สำหรับโหลดเกมที่อยู่ในจีนนะครับให้เราทำการกดดาวน์โหลดครับเพื่อมาติดตั้งในโทรศัพท์มือถือของเราโหลดเสร็จเรียบร้อยกดติดตั้งครับเมื่อกดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการกดเข้าไปที่แอป Tap Tap เลยครับ ในช่องค้นหาครับพิมพ์เข้าไปว่า Onmyoji Arena นะครับไม่ใช่องเมียวจิอย่างเดียวนะครับพิมพ์ไปว่า Onmyoji Arena นะครับหลังจากนั้นกดปุ่ม Search ครับมันจะขึ้นมาอันแรกใช่ไหมอันนั้นไม่ต้องกดนะครับกดปุ่ม Search มันจะมีตัวเกม Onmyoji Arena นะครับเหมือนกันเดะสองอันเลยนะครับก็ให้เราทำการสังเกตง่ายๆครับดูที่ด้านหลังของชื่อเกมครับมันจะเขียนคำว่า เค อาร์ กับ ซี เอ็น เห็นไหมครับอ่านั่นก็คือตัวย่อของประเทศนั่นเองนะครับ เค อาร์ ก็คือเกาหลีครับ ซี เอ็น ก็คือ China นั่นเองนะครับก็ให้เราโหลดของ China นะครับอ่าแต่วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรากดเข้าไปถูกต้องนะครับกดเข้าไปของ ซี เอ็น China เนี่ยพอเรากดเข้าไปตัวเกมปุ๊บมันจะมีรูปนะครับแล้วก็วิดีโอนะครับที่เป็นตัวละครทามาโดะทันจิโร่กับเนซึโกะนะครับไว้ว่าเออเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตเข้ามานะนั่นคือถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปใน เค อาร์ มันจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันยังไม่อัปเดตนั่นเองนะครับ ตัวทันจิโร่และเนซึโกะนะครับ จะอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์จีนก่อนเท่านั้นนะครับ ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้วันที่ ห้า นะครับ ก็เพราะฉะนั้นอีก สอง วันครับ เมื่อเราโหลดเกมเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถกดเข้าเกมได้เลยนะครับ
ありとあらゆる可能性が。あまたの異なる世界を作り出した。しかしその裏で多くの物事が人々に忘れ去られている。それらは永遠に廃墟に埋もれ、あなたの一部も永遠に過去にとらわれる。たとえ千年塵に閉ざされても、その傷が消えることはない。けれど、その傷は力にもなる。運命に抗い、時に逆らうための力に。
血が全てを解決するというのなら、血を使うべきだ。
もし過去を塗り替え、望む未来を手にできるとしたら、すべての無念を晴らし、すべての死を救えるとしたら、あなたはどうする？運命を変えられればみんなを救える。
やめろ。断りを歪めれば世界が崩壊する。
お前に何がわかる。
放たれた矢は二度と戻らない。
今一度我が血に会わんがために。
わが名を刻め、決して失い強い願いを幾億の嘆きがこだまする。定めを超え戦火に踊れ、不逆の常闇を晴らせ。いざここで叫べ、息を止めた悪夢の中で、それでも昇る日は美しく定めをいて光に変えるこの絶望を越えて走れ。
มันจะมีวิธีการอีกอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับในเรื่องของการสมัครนะครับคือหน้าแรกเนี่ยมันจะให้ล็อกอินใช่ไหมมันจะมีตัวเลขที่เราให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็ลองเปิดหาแล้วนะครับรหัสเบอร์โทรศัพท์ของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือบวกหกสิบหกนะครับให้เราทำการกดปุ่มด้านซ้ายล่างครับที่มันจะมีตัวให้ติ๊กอยู่นะครับพอกดติ๊กผมได้ทำการลองใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปแล้วนะครับปรากฏว่าเหมือนมันจะส่งโค้ดมาให้แต่ว่า ผมรอนานมันไม่ส่งมาสักทีนะครับผมก็เลยลองหาวิธีอื่นก็เลยลองกดไปปุ๊บเข้าได้เลยครับทุกคนเออมันก็สามารถเข้าเกมได้เลยแต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าตัวละครมันให้เติมเงินโดยที่เราทำการเติมเงินเนี่ยมันจะต้องใช้ ไอ ดี ที่เราต้องสร้าง ไอ ดี ใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าก็สามารถเข้าเกมได้แล้วก็ถ้ามีอัปเดตในเรื่องของการสมัคร ไอ ดี อะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันในอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากเข้าไปลองเล่น Onmyoji Server จีนนะครับก็โหลดตามวิธีนี้เล่นได้แน่นอนครับผมสำหรับโทรศัพท์มือถือที่เป็นระบบ Android นะครับอ่ะนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ ห้าแสน Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมขอสัญญาว่าจะพาทุกคนไปถึงหนึ่งล้าน Subscribe ครับผมตอนนี้สมาชิกรายเดือนเปิดแล้วนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้อีกก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ